เพื่อนๆมาพบมาเจอกันเช่นเคยกับตุ๊กติ๊กแฟนเพจวันนี้จะมีลูกชิ้นด้วยนะคะ ไปเที่ยวเดินไหลเรือไฟก็จะเห็นตำปูม้า เจ้าประจำว่าแล้วก็ไปเลยครับ ขออนุญาตใส่มือคือเก่า เผ็ดได้ใจมากเลย ขนาดบอกให้น้องเอาแบบปานกลางนะ โอ้ยเนาะ <laughs> ขึ้นมากะสิโอ้ยเนาะ เดี๋ยว ตอนส้มตำอยู่ตรงไหนเอ่ย ผักเยอะๆตรงนี้นะเพื่อน ผักเยอะแยะมากมายเช่นเดิม ร้อน เดี๋ยว ขออนุญาตแป๊บ นัวปลาร้าเพื่อน หัวปี โทษค่ะ อะไรเข้าตาเนาะแบบนี้เนาะ เหงื่อ ร้อน เห็นไหม ลูกชิ้นเนื้อ ร้อนเพื่อน แอร์เสีย เหงื่อแม่ โอ้อะไรเข้าตา อย่าบอกความลับบางตา <laughs> มันร้อนอ่ะ ลูกค้าเข้าอีกแล้ว ลูกค้าหาที่พักเลย สงสัยเหนื่อยหาที่พักกันมันไม่มีวันนี้ถ้าจะมาเที่ยว ขนาดโรงแรมนครพนมขึ้นเป็น10โลนะเพื่อนภายใน3ปีที่พักยังไม่มีไม่รองรับไม่พอเลย วันนี้เป็นงงๆเลยทานมีแต่ลูกค้าโทรมาเพื่อนแต่น่าสงสารนักท่องเที่ยวมากเลย คิดถึงสมัยวัยเด็กนะเพื่อน สมัยวัยเด็กได้ทานลูกชิ้นนี่เหมือนมันอร่อยอร่อยนะเพื่อนเนาะ เห็นไหมครับตำปูม้า ตั้งกล้องยังไงไม่รู้วันนี้เป็นตะกุกตะกัก ทานกับหัวปลีก็อร่อยนะเพื่อน หอมแดง กินเข้าไปผักเพื่อน ดีต่อสุขภาพอุ้ย ใส่เสื้อสีขาวต้องระวัง จะอัดเสร็จไหมนี่เพื่อน <laughs> ลูกค้ามีแต่โทรมานครพนม เอ้ยเนาะ คือบ่ไปนอนมุกดาหารให้ข้าพเจ้าเนี่ย มุกดาหารหั่นนะ ฟ้าวกินฟ้าวไปก่อนเพื่อน <laughs> ตอนนี้ขาเข้า เส้นสกลนคร นครพนม รถกำลังติด ลูกชิ้นอร่อยอร่อยเพื่อน ปูม้ามา 100 บาทเพื่อน ร้านข้างบ้าน อร่อย เสียงรถดู เป็นวุ่นวายยังไงไม่รู้วันเนี้ย โอเค เช่นเคยเพื่อนๆ ขออนุญาตไปก่อนวัน 3 4 5 วันวันนี้ อัดคลิปเป็นตะกุกตะกัก เป็นยังไงไม่รู้ ฝากช่องเล็กๆ ไว้ในอ้อมกอดด้วยนะคะ เล็บๆ เช่นเคยจากตุ๊กติ๊กแฟนเพจนะคะ